สิ่งต่างๆ ที่เป็นทุกข์ ใจแสนสาหัสหัวใจ ที่คุณทนทุกข์ทรมานมาเนิ่นนาน ที่ปิดกั้นขวางทางคุณทุกทาง ไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จสักที วันนี้สิ่งต่างๆเหล่านั้น ได้จบสิ้นลงแล้วนะคะ สิ่งต่างๆ ที่คอยทำร้าย ทำลายคุณ ทุกรูปแบบทั้งมองไม่เห็น และมองเห็นทั้งสัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ เขา ได้แพ้ภัยตนเอง จิตทั้งหลาย ที่คอยกลั่นแกล้งคุณ เขาได้แพ้ภัยตนเอง เขา ได้ยอม สิ้น เวรภัยที่มีต่อคุณแล้ว เขาจบ ยุติ แห่งการก่อเวรสร้างกรรม เบียดเบียน ใจกาย ซึ่งกันและกันกับคุณแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันเคยเกิดขึ้น ที่มันเคย เป็นประสบการณ์ร้ายๆในชีวิตคุณ มันได้สูญสิ้นลงแล้ว จบลงแล้วนะคะ จบลงแล้วจริงๆ คุณจะได้รับอิสระ จากทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้รับการปลดปล่อย จากเจ้ากรรมนายเวรที่คล้องกายที่เล่นงาน กายจิตคุณอยู่ คุณจะได้รับการตื่นรู้และเบิกบาน คุณจะได้รับความสุขสงบของใจ คุณจะได้รับการเปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดเงิน เปิดทอง เปิดหู เปิดตา เปิดประสบการณ์ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่เคยได้รับ คุณจะได้รับอิสรภาพจากสิ่งที่ถูกกักขัง ภายในจิตใจคุณ คุณจะได้รับอิสรภาพ จากสิ่งที่คอยขวางกั้นคุณ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงทุกวันนี้ คุณ จะได้รับ ความตื่นรู้และเบิกบานใจ คุณจะเป็นอิสระต่อทุกสิ่ง คุณจะเป็นอิสระต่อความกลัวความกังวลใดๆทั้งปวงบนโลกใบนี้ คุณ จะเป็นอิสระต่อใจตนเอง คุณจะได้รับความโชคดี อย่างมหัศจรรย์